ครับตอนนี้ก็แวะมาเอาอ่าหน่อรวกอีกจักหน่อยนะครับ พี่น้องครับก็ อาจจะ ตัดไปอีกนิดนึงนะครับอ่าพ่อได้อีกจักหน่อยครับพี่น้องครับ ครับตรงนี้หลายหน่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ในคลิปนี้ก็ บ่าวโชคนะครับ จะพามาเอาหน่อรวกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยจะไปเอาหน่อไร่นะครับหน่อนั่งดินนะครับ พี่น้องครับ ก็ในคลิปนี้ก็บ่ได้สวัสดีทักทายกันนะครับ เนื่องจาก ขาตั้งกล้องนะครับหักนะครับ พี่น้องก็ ใส่ มือหนึ่งท้ายมือหนึ่งตัดนะครับ พี่น้องครับก็ขออภัยครับพี่น้องครับ หนึ่งครับ สอง สาม สี่ โอ้ห้าครับเก้า สิบนอครับ สิบนอครับมองเดียวมองเดียวครับสิบนอ ขาตั้งโมมี่ครับพี่น้องครับ ขาตั้งกล้องหักครับ ครับจะตัดนะครับพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับอันนี้เป็น ที่เขาเหลือไว้ครับพี่น้องครับนะครับ หนอยางงามเลย ครับ ก็ต้องถมจังหน่อยครับ ครับผู้บางคนเพิ่นกับบ่ถม ครับนอนี่ก็เอาได้ครับ หักเลยครับพี่น้องครับ ก็จะถมใหม่จังหน่อยครับ เพิ่นเอาก้อนเพิ่นบ่ถม วันนี้ครับพี่น้องครับงามๆครับ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ สวยๆครับพี่น้อง งามๆนอนไร ก็เอายากจังน้อยครับ ข้างในครับ ก็จะขุดลัดไปเลยครับ ได้บ่ ครับพี่น้อง ครับ เอายังยากครับ ครับมองนี้ สามนอครับ ก็ถือว่างามอยู่ นอแบบนี้กันดีครับผม โอ้ ยังไงเลยครับ ครับใหญ่ๆครับ แก่บ่ ครับประมาณนี้ก็เอาได้ครับพี่น้องครับ บ่ได้มาโดนครับพี่น้องครับสำหรับ ขุดหน่อไร่เนาะครับเนาะ ครับนี้ครับพี่น้อง ได้แบบจังซี่ก็โอเคอยู่ นะครับ หน่อไร่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับได้ซ้ำนี้ก็เอาครับพี่น้องครับประมาณนี้ ครับ ส่วนมากน้องไม้ที่อยู่ใกล้ๆอ่า ร่องน้ำนะครับก็จะ ก็จะงามเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ก็เอาได้อยู่
อืม มันอย่างนั้นน่ะอยู่ ไม่ได้บอกว่าเอาน้ำมา โอ้ยอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราจะยกขึ้นขึ้นออก
ต้องเบิ่งดีๆครับนอนอนั่งดิน เบิ่งว่าอยู่ใส อ่าโอเค กำลังดีครับสมัย ก็พอได้ขุดหน่อไม้ก็อย่าลืมถมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้เพิ่นเจริญเติบโตใหม่ครับ ครับก็เอายากจังน้อยครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับพี่น้องโอ้นอนแบบนี้ก็ได้การเด้อพี่น้องเด้อ นอนแบบนี้ก็ได้การอยู่ ก็เอาได้ซ้ำนี่แหละครับแต่ต่ำกว่านี้ก็ จะแก้โพด โอ้เลยครับพี่น้องนี่แหละของแท้ครับ นี่ฮะ นี่ครับโอ้ได้แบบนี้ทุกทุกอันนี่โอเคเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ครับอ่อนๆครับพี่น้อง อ่อนๆเลย อ่อนหลายครับพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ครับก็ได้อ่า ได้เติมหนึงแล้วครับ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ครับการขุดหน่อไม้ครับประมาณนี้ครับก็มีทั้ง อ่าแบบขุดแบบนอนั่งดิน แล้วก็แบบที่โผล่ขึ้นมากก็ได้หักเอาเนาะครับเนาะได้หักเอาซับเอา ห่อนครับพี่น้องครับ ครับไปต่อครับพี่น้องครับ โอ้นี่ครับพี่น้องได้ ได้จังซี่คือโยครับเนี่ย น้องงามๆ ครับ สวยๆยังไงครับ อีกนอนหนึงครับผม หัก โป๊ะ บ่มีมีดด้วยครับเด้อพี่น้อง โอ้อ่อนดีครับบ่บ่แก่ ครับ ได้ประมาณนี้ครับโอเคครับ ครับคุณครับอีกนอนหนึงครับ หมดแล้วครับ พอได้ครับพี่น้องสำนี้ ครับพี่น้องครับหามาได้อ่าได้ อาจจะได้เกือบเต็มแล้วครับพี่น้องครับ ก็จะพ่อสำนีด้วยครับเด้อพี่น้องครับ ครับบรรยากาศ กลางป่าครับพี่น้องครับ ก็ฮ้อนจักหน้อยครับพี่น้องครับ งานดูความระมัดระวัง ส่วนมากก็จะเป็นนอกโค้งแบบนี้ครับ ใช้ได้ครับ ครับใช้ได้ ครับก็ออกแล้วครับพี่น้องครับ ออกจากป่าแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ครับขอบคุณครับสำหรับการ ติดตามรับชมครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะพี่น้อง การหาหน่อใหม่ครับประมาณนี้ครับขุดหน่อไร่ หน่อนางดินเนี่ย เป็นหน่อที่เง่าแล้วก็มี หน่อที่ซับเอาก็มีครับจะประมาณนี้ครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับโชคชัยอินไทยเเลนด์ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่ติดตามรับชมให้กำลังแรงใจนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยทั้งหมดนะครับอยู่ดีมีแห้ง ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ